สวัสดีค่ะสกายนะคะ
สวัสดีค่ะหม่ามีเองนะคะ
แบบชื่อว่าโยโย่หายนะคะ
Royale High นะคะทุกคนว้า
โยโย่หาย เออ
เข้ามา พี่สกายเป็นทำไมอวตารเป็นแบบนี้อ้าวเข้ามาใหม่
มันมันเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าโอ้พี่สกายเปลี่ยนอวตารใหม่ตกใจเลยอ่ะ
อืม อืมเป็นน้องหมาจูสีส้มเนาะ
อ๋อเป็นน้องจุกหัวสีส้มนะคะ
<laughs> หน้าไม่ดูชินมุนหน่อย
เราจะกลับมาคืนสู่สามัญว้าวมาแล้วในโรย
นี่ไง
แต่ว่าเข้ามาในแมปพี่สกายก็แต่งตัวน่ารักโอ้โหผมยาวรากไปที่พื้นเลยนะคะเนี่ย
พี่สกายว่าจะลบที่สกายแต่งไว้
อ๋อคราวนี้เขานะคะมีผมสีชมพูน้องชมพูว้าวนี่ไงเฮ้ยกลับมาเป็นคืนสู่สามัญแล้วค่ะทุกคนจะแต่งตัวเป็นอะไรดีคะวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวสกายจะแต่งเป็นสีอ้า
โอ้โหผมอลังการมาก
เอ้าอืม
แล้วทำไมเขาต้องวิ่งตลอดเวลาคะ
อ๋อมันบั๊กเฉยๆแล้วค่ะทุกคน
<laughs> เรามาโชว์ความบั๊กของเกมนะคะ
อยู่ดีมันก็บั๊ก
โอเคตอนนี้เราจะไปไหนไปดูไปโลกกว้างกัน
ไปเล่าสู่บ้าน
อุ้ยมาถึงก็มีเพื่อนกำลังเล่นเกมอยู่หน้าเขามาโอ้โห
เอ๊ะเล่น
เราเราไม่ต้องใส่เสื้อผ้าหรอคะเอาเข้ามานี่กำลังเปลี่ยนอยู่อืมโอ้ยธีมคริสต์มาสแต่ว่าตรุษจีนแล้วนะไม่ใช่คริสต์มาสแล้วโอ้ดูทรงผมเยอะมากเลยใน
แป๊บหนึ่ง
Royale High ทรงผมน่ารักเพียบเลยนะคะทุกคนเราสามารถเลือกทรงผมแล้วก็เปลี่ยนสีผมได้ด้วยเหรอคะลูก
อืม
โอ้ยดูตาดิโอ้ยคนนี้เบลเวอร์บองแบบโอ้อันนี้มันแบบว่าแฟนตาซีสุดๆ
อืม
แบบนี้นะคะถ้าใครต้องการแต่งให้ตัวเองเป็นตัวละครน่ารักน่ารักเป็นการ์ตูนนะมาเลย
เอ๊ะ นี่ไงบินได้
โอ้แบบนี้เท
เออ่ อติด
อุ้ยแบบนี้มันแบบว่าเหมือนปีเตอร์แพนเลยทุกคนดูดิลอยขึ้นหอได้ด้วย
ถ้าเรากระโดดมันก็จะบินได้
ว้าแค่เรา jumping นะคะเราก็แค่เราก็จะสามารถลอยขึ้นไปบนฟ้าได้แล้ว
สวยจุงอ่ะอ่ะอ่ะ
อ้าว ขอเข้าใหม่สามสี่รอบแล้วนะจ๊ะ
สองรอบ
อ๋อสองรอบเหรอ
เมื่อกี้มันบั๊กเฉยๆค่ะทุกคน
อ๋อแต่ว่ามันลอยสูงนะมันมีชอบอ้าว
อืม
เข้ามาลงเรือ
เอ้า
ว้ายทำไมเรามาลงเรือเราจะมา survey ดูนะคะใน Royale High นะคะมีการอัปเดตแล้วแล้วก็ map ใน นี้เอ็มใน map นี้นะคะ ก็จะมีแบบสีสันสวยสดใสมากเลยนะคะทุกคน ดูสิ ขนาดในทะเลยังทำได้เหมือนมาก เอ่อ คุณคะลุงจะไปลงเล่นน้ำทั้งทั้งที่คุณใส่ชุดแบบนอนไม่ได้นะคะคุณ
มันไม่เปียก
อ๋อ ไม่เปียกสิเหรอ
อ้าว
ไม่เปียกจริงๆ แต่เหมือนจะเปียก แต่เหมือนจะจมเอาไว้น้ำจะตกไม่ตก
โอเค
ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนดูดิ
นั่น
ในแมปนะคะ สีสันสวย โอ้ยมีกล้วย สตรอเบอรี่ก็ทำเหมือนอยู่นะ มีเมนูให้เราเลือกด้วย มีสมูทตี้ นี่ มีเอ่อสตรอเบอรี่สามลูก ลูกพีช โอ้มี มีเมนูนะคะ มี passion อ๋อ นี่ เขามี มี มีภารกิจให้เราต้องทำนะ คือให้เราทำน้ำสมูทตี้ อันแรกก็คือให้ใช้สตรอเบอรี่สามอัน แต่ไม่รู้พี่สกายจะเข้าใจหรือเปล่านะเนี่ยตอนนี้อ่านี่ไงมาแล้วลูกสตรอเบอรี่มาแล้ว เดี๋ยวนั่นไม่ถูก ไม่ถูกยังไงก็สตรอเบอรี่สามอันอะยังไงต่อ
นี่ก็สามอันแล้วนะ
อ่า ถูกแล้ว ต่อไปหนึ่งลูกพีชหั่นลูกเต๋าอย่างระมัดระวัง ลูกพีชอยู่ไหนไปตามหาลูกพีชก่อน
มันไม่มี
อ๋อ มันไม่มีนะ
เขาประกวดแล้ว
map นี้ก็คือว่ามีเกมให้เล่น map น่ารัก เราแต่งตัวได้เยอะแยะนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
map ก็จะมีประมาณนี้เนาะ
เขาเริ่มแข่งกันแล้วอ่ะ
อ้าว เริ่มแข่งแล้วเหรอ
อืมไม่เป็นไร
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวสกายเขามันอ่ะอ่ะอ่ะ
แค่พามาชมก่อนเนาะว่าในนี้มีอะไรบ้าง
ไอ มีมีอันนี้ด้วย
นี่ดูแผนที่นะ มีแผนที่ดู
ไปเร็วไปไหน
แวบมาอีกที่หนึ่งแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ แวบมาตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย มีสระว่ายน้ำด้วย
เอ้ยจะ
มีอุโมงค์ด้วย ต้นคริสต์มาสก็มี
ไม่ใช่
อ้าวไม้หมด อ่ะ แล้วก็มันก็จะลิงก์ไปได้เรื่อยๆนะคะสำหรับใน Royale High มีหลาย map มากทุกคน
ไม่ใช่ค่ะ
ถ้าใครแบบเป็นคนขี้เบื่อนะ เข้ามา map นี้ map เดียวก็คือ โอ้ยขึ้นมาอยู่บนคอเราทำไมเนี่ย โอ้ my god เข้ามาใน map นี้นะคะ คุณจะจ้ำไป warp ไปไหนก็ได้นะเนี่ย
เอื้อ
ตอนนี้ก็คือเรียกว่าพี่สกายพาทัวร์ Royale High นะ เข้าไปหลายด่านแล้วนะเนี่ย โอ้ยทำไมคนนี้ล้มกับแหม่มแหม่มอย่างเงี้ยเหาะขึ้นไปอ้าว
แล้ววันนี้กดไลค์กดแชร์กด
แจ็ค
subscribe คอมเมนต์กันด้วยค่ะ
อ่าแล้วเจอกันใหม่แบบหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ